สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะฮะ วันนี้เช้าวันที่สอง ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็หัวไอ้หลง รถรถเป็นไอ้หลงนะเป็นห้าสองเจ็ดหรือเรียบร้อยนะครับใช้เวลาหรือเพียงแค่ สามชั่วโมงเมื่อวานนี้รื้อเสร็จแล้วอันนี้ก็มา มาเก็บพวกพวกเหล็กอะไรที่มันแบบไอ้นั่นอะแบบ ที่มันลกลกลุงลังอะลกลุงลัง นะครับก็เดี๋ยวเก็บให้ ออกไว้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจะถางกระซีวันนี้แต่ว่าอุปสรรคมาแล้วฝนมา โน่นมาเต็มเลย นะครับก็รถเป๊หลงนะเดี๋ยวพากลับกล้องดูหัวเก่าอยู่ก่อน นี่ ไอ้หลง เครื่องอยู่นี่นะฮะเครื่องอยู่นี่ แต่เขาขายหมดแล้วนะชุดนี้เขาขายมาแล้วเจ้าของขายหมดแล้ว นะครับ เครื่องเป็น หก เอ็ม หกสิบ นะครับ หก เอ็ม หกสิบ เจตัน หัวไอ้หลง ไปไม่เป็นไปไม่รอดนะฮะไปไม่รอด แรงไม่พอนะฮะ ไปไม่รอดเดี๋ยวเจอซีรีส์เจ็ดร้อยจบจบจบแน่นอน นี่ก็รื้อแล้วเดี๋ยวเตรียมถังซีก็เดี๋ยวไล่เอา เอ่อเหล็ก ที่เราไม่ต้องการแล้วอ่ะออกให้เหลือแต่กระซีสวยๆเลยนะครับ ก็วันนี้ฝนมาแล้วนะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวช่างบอย ก็ต้องทำอ่ะทำเนี่ยทำแบบนี้เลย ก็ยังดียังมีโคนต้นไม้นะยังมีโคนต้นไม้อยู่นะฮะ ยังมีโคนต้นไม้อยู่ ดูเลย วันนี้เข้าสู่วันที่สองที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับตำบลเอ่อ สากกระโจมนะฮะ บ้านเอ่ออะไรนะ
หนองสลักใด หนองสลักใด
หนองสลักใดบ้านหนองสลักใดนะฮะบ้านหนองสลักใด นี่ก็ไล่ลื้อกันแบบนี้เลย เข้าสู่วันที่สองนะวันนี้เมื่อวานเดินทางมา ถึงนี่ก็บ่ายโมงแล้วเพิ่งจะได้ทำ ก็เท่ากับว่าเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ หรือแค่ชุดนี้ออก ช่วงบ่าย คันนงคันหน้าเอาออกหมดคันหน้าขอให้หลงก็อยู่บนรถนี่ รื้อไว้ นะฮะ ครึ่งวันแล้วเช้านี้ก็ มาไล่เก็บเอ่อ เก็บงานคัสซีนะงานคัสซีและระบบภายใน ระบบภายในคืออะไรของเก่าระบบภายในคือพวกแป๊บพวกอะไรที่มัน เอ่อยุ่งเหยิงรุงรังอ่ะเนี่ย เอาออกหมดเลย ออกหมดเลยนะฮะ ออกหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้จะเปลี่ยนเพลาท้ายเป็นเบรกแห้งด้วย เพราะมันเป็นเอ่อ ลูกเฟือง มันเป็นเอ่อเพลาเดียวมันเป็นรถเพลาเดียวนะฮะเนี่ยอันนี้ขอให้หลงจะเป็นแบบนี้เป็นเพลาจีบอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเส้นนี้ทั้งเส้นเลย เปลี่ยนเส้นนี้เส้นหน้านะเส้นหน้าเปลี่ยนเป็นของฮีโน่นะเปลี่ยนของฮีโน่ของซีรีส์เจ็ดร้อยเลย จบแน่นอน นะครับ เพราะไอ้หลงมันเป็นลูกเฟืองมันมันเล็กนี่ข้างหลังเป็นเพลาตาม เป็นเพลาตามปกตินะฮะข้างหลังไม่ได้เปลี่ยน ข้างหลังก็ ก็เจ้าของพึงประสงค์แบบนี้ให้เปลี่ยนแค่ลูกหน้าอย่างเดียวแต่เปลี่ยนเป็นเบรกแห้งเลย เบรกแห้งเป็นตัว มีล็อกเบรกด้วยเป็นเบรกแห้งสองชั้นก็เท่ากับว่าล็อกล็อกล็อกลูกนี้ได้แล้วไม่ต้องเกี่ยวกับ ไปล็อกน้ำมันก็เบรกก็ไม่แตกแน่นอนนะก็ ถ้าพึงประสงค์แบบนี้ช่างบอยจัดให้แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยว พาเดินไปดูหัวเก๋งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะมา นี่นะหัวเก๋งซีรีส์เจ็ด ฝนตกแล้วด้วยเนี่ยไลฟ์กลางฝนให้ดูเลยเดี๋ยวพากลับกล้อง มาดูหน้าผมดีกว่า นี่หัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะ นี่พอใช้กล้องหน้ามันเหมือนเป็นพวงมาลัยซ้ายนะใช้กล้องหน้าเป็นเหมือนพวงมาลัยซ้าย แต่มันเป็นพวงมาลัยขวานะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ อ่ะถ้าอย่างนี้จะมองเหมือนพวงมาลัยขวาแล้วเห็นไหม เห็นไหม มันก็จะกลับกันนิดนึง แต่พอเราทำรถเมืองไทยพวงมาลัยขวาแน่นอนนะฮะนี่พวงมาลัยอยู่นี่ นะครับแต่ชุดนี้หัวสวยนะเป็นยูโรไฟนะฮะ air loop air loop นี่ air loop คอนโซลดำ เอ่อกระจกอยู่ข้างประตู กล่องข้างเครื่อง เอ่อแล้วก็ดูเอ่อที่ เอ่อ ยูโรเหลี่ยมมันจะเป็นยูโรเหลี่ยมแบบนี้เลย คือยูโรไฟแท้แน่นอนอ่าตัวนี้เทอร์โบไฟฟ้าเพราะว่าถ้าแป๊บเส้นนี้มีเส้นเดียวจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้าไม่ต้องไปก้มดูให้เยอะ ถ้าแป๊บนี้มีสองเส้นมันจะเป็นเทอร์โบลมอีกเส้นหนึ่งมันจะไปสั่งเทอร์โบไอ้เส้นนี้คือ ไอ้เส้นนี้คือเส้นช็อปเบรกไอ้เส้นที่มันมีมาอยู่เนี่ยมันเป็นช็อปเบรกแต่ถ้ามันมีสองเส้นเมื่อไหร่นะ ไอ้แป๊บเส้นเนี้ยอยู่หลังเครื่องเนี่ยดูให้ดี ถ้ามีสองเส้นเมื่อไหร่ อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นลมไปสั่งเทอร์โบ นะครับเป็นเทอร์โบลมอันนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแล้ว ส่วนไอ้แป๊บเส้นนี้คือเป็นไปสั่งกระบอกช็อปเบรกเฉยๆกระบอกช็อปเบรกเฉยๆนะครับ ก็ กระบอกช็อปเบรกนู่นอยู่ตรงนู้นเห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหมกระบอกช็อปเบรกนั่นน่ะนั่นน่ะ แค่นั้นเองนะไม่มีอะไรก็บอกไว้อย่างนี้ บางคนก็ถามมาหลายคนนะครับ คัสซีไม่ใช้จะเอาสวยๆมาทำไมนะผมตอบไปหลายรอบแล้วแต่อันนี้ผมจะไม่ด่าแล้วจะไม่ ไม่ เอ่อ จะพูดดีๆนะนะ ถ้าคุณซื้อคัสซี ที่ติดมากับหัวซีรีส์เจ็ดร้อยใช่ไหม ถ้าสวยมา อุปกรณ์ที่คุณต้องใช้มันก็สวยตามด้วยนะฮะสวยตามด้วย นะครับ อ่าพูดดีแล้วนะฮะอยากเห็นผมเป็นแบบไหน นะฮะดีก็ว่าด่าหน่อยดิแบบพูดดีๆไม่ชอบดูเพราะด่า ก็ว่าโอ้โหพูดไม่ดีเลย นะอยากเห็นผมเป็นแบบไหนนะฮะแต่ผมก็จะบอก กับทุกคนว่านะฮะ ผมจะเป็นของผมแบบนี้นะครับเป็นตัวของผมเองอยากด่าผมก็ด่านะครับ นะฮะอยากด่าผมก็ด่าไม่อยากด่าผมก็ไม่ด่า นะครับ นี่ก็คือด้านซ้ายของรถ นี่สิ่งสำคัญเลยกระบองตัวนี้ ห้ามผุ ห้ามผุ นี่เนี่ยสวยๆเลยเนี่ยเห็นไหม นะฮะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะฝากผลงานไว้นิดนึงวันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า มันจะเสร็จตามเป้าไหม รถเดิมเป็นเอ่อไอ้หลงห้าสองเจ็ดนะ ไอ้หลงห้าสองเจ็ดนะครับ มันจะเสร็จตามเป้าหรือเปล่านะฮะผมตั้งเป้าไว้หกวันนะ คันนี้หกวันนะทำทำยากนะทำยากนะเพราะติดแท้งด้วย มันต้องทำนะแปลนแท้งใหม่เลยอ่ะ เนี่ยมันต้องทำนะแปลนแท้งใหม่เลยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยต้องตัดหน้าแปลนหน้าแปลนแท้งอันหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องบิดมันต้องบิดหน้าแปลนแท้งตามคัสซีไงเพราะมันจะต้องถ่างคัสซีตรงนี้ คัสซีมันจะถ่างออกมาอย่างนี้หน้าแปลนแท้งก็ต้องบิดตามออกมาไม่งั้นมันจะร้อยแสลกไม่ได้นะครับ ก็เป็นงานหลายอย่างแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเพลาตัวนี้ด้วยนะอย่างที่แจ้งไปนะฮะเพลาไอ้หลง ก็เจ้าของเอ่อ แจ้งมาว่าเจ้าของรถนะ แค่เครื่องเก่าไอ้ตัวไอ้ตัว หก เอ็ม หกสิบ น่ะ ไอ้ลูกเฟืองเนี่ย เขาบอกเปลี่ยนไปสามลูกแล้วเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็เสีย ผมก็เลยให้เปลี่ยนเป็นฮีโน่ไปเลยเป็นของซีรีส์เจ็ดเลยมันมีเพลาเดียวก็มีซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ ก็จบกว่า กระดูกล่างซองใส่กันได้เลยแต่แค่กระดูกบนของไอ้หลงมันจะเอี้ยว เดี๋ยวเราทำให้มันตรงดัดแปลงแล้วก็เจาะรูใหม่ได้เหมือนกันนะฮะมันอยู่ที่ช่าง จะทำแบบไหนและอันนั้นแล้วแต่วิธีเลยนะครับ ก็วันนี้วันที่สองแล้วอ่าส่งกำลังใจมาช่วยช่างบอยปทุมธานีหน่อย แล้วเดี๋ยวดูว่ามันไอ้คันเนี้ยไอ้รถแท้งเนี่ยมันจะออกมา ตามคอนเซ็ปต์ไหมนะฮะหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะฮะช่างบอยจัดให้เสมอเมื่อคุณขอมาอยากหน้าหงายหน้าสั่นหน้าตึงก็สะกิดมาได้เลยนะฮะวัยรุ่นสายกระเด้งกระโดดกระเด้าทั้งหลายนะครับ นะฮะ มาได้เลยชั่วโมงนี้บอกแล้วมาแรงแซงทางโค้งแน่นอนช่างบอยอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับเอาช้างมาฉุดช้างก็ยังหงายท้องนะครับผมฝากไว้นิดนึงงานไวงานเร็วงานเนียน บริการให้ถึงที่แบบนี้นะฮะ มีคนเดียวช่างบอยปทุมธานีจำชื่อนี้ไว้ไปจนวันตายเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม